สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำ ฝึกทำแบบฝึกหัดกันนะครับ ในข้อที่ ห้าจุดหนึ่ง นะครับอ่ะ สมหญิงนะครับ สังเกตจำนวนปลาหางนกยูงในอ่างปลานะครับ ที่ตนเองเลี้ยงนะครับ พบว่าในแต่ละสัปดาห์นะครับ จะมีจำนวนปลาหางนกยูงนะครับ เปลี่ยนแปลงไปนะครับ โดยสามารถจดบันทึก จำแนกตามเพศได้ดังนี้นะครับ ก็มี แถวบนนะครับก็เป็นสัปดาห์ที่สัปดาห์ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นเองนะครับ แถวที่สองนะครับเป็นเพศผู้นะครับจำนวนวงเล็บตัวนะครับ แถวที่สามนะครับเป็นเพศเมียจำนวนวงเล็บตัวนั่นเองนะครับอ่าเสร็จแล้วครับเขาบอกว่าถ้าจำนวนปลาหางนกยูงนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงคงที่ มีการเปลี่ยนแปลงคงที่นะครับอ่าดูคำนี้ไว้นะครับ เปลี่ยนแปลงคงที่นะครับ ในแต่ละสัปดาห์นะครับ ตามตารางนั้นดังนั้นนะครับ ในสัปดาห์ที่ แปด นะครับ จำนวนของปลาหางนกยูงนะครับ ในอ่างปลาของสมหญิงนะครับ จะมีเพศผู้และเพศเมียจำนวนอย่างละกี่ตัวนั่นเองนะครับอ่ะเอานี้ข้อนี้นะครับเขาให้หาไปสัปดาห์ที่เท่าไหร่เองครับ สัปดาห์ที่ แปด เพราะฉะนั้นน้องๆก็ ก็ ไล่เลยครับ มันไม่เยอะ มันไม่เยอะนะครับ ไม่จำเป็นต้องหาแบบรูปก็ได้นะครับ ค่อยๆไล่ตัวเลขไปนะครับ พี่ว่าไล่ไปน่าจะใช้เวลาเร็วกว่านะครับ มาหามานั่งเสียเวลามานั่งหาแบบแบบรูปของมันนะครับอ่ะน้องเขียนไปเลยครับ ห้า หก เจ็ด แปด เห็นไหมครับ แค่นี้เอง สี่ ช่องเองนะครับ ดูนะครับ เพศผู้นะครับ จากสามนะครับ ไปเป็นสิบนะครับ แสดงว่ามันทำไมครับ เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ บวกเจ็ดนั่นเองนะครับ จากสิบไปสิบเจ็ดมันบวกเท่าไหร่ครับ บวกเจ็ดนั่นเอง จากสิบเจ็ดไปเป็นยี่สิบสี่นะครับ บวกเท่าไหร่ครับ บวกเจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นตัวต่อไปมันก็ควรจะบวกเจ็ดด้วยจากยี่สิบสี่บวกเจ็ดเป็นสามสิบเอ็ดนั่นเองนะครับ จากสามสิบเอ็ดบวกเจ็ดไปเป็นสามสิบแปดนะครับ สามสิบแปดบวกเจ็ดไปเป็นสี่สิบห้านะครับ สี่สิบห้าบวกเจ็ดไปเป็นห้าสิบสองนั่นเองนะครับอ่าเห็นไหมครับ เร็วกว่าด้วยนะครับ ไม่ยากด้วยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ดูเพศเมียบ้างครับ จากหกสิบห้าลดลงเหลือห้าสิบสี่นะครับ ใช่ไหมครับ จากหกสิบห้าลดลงเหลือห้าสิบสี่แสดงว่ามันลดไปเท่าไหร่ครับ ห้าลบหนึ่ง ห้าลบสี่เหลือหนึ่ง หกลบห้า หนึ่ง โอ้ ลดไปตั้งกี่ตัวเนี่ย ลดไปตั้งสิบเอ็ดตัวใช่ไหมครับ หกสิบห้า ลบไป ห้าสิบสี่ นะครับ อ่า ไม่ใช่ละ หกสิบห้า ไม่ใช่ลดไป ห้าสิบสี่ นะนะ พี่ว่าโจทย์ผิดแป๊บนึงนะครับ พี่เช็คโจทย์ก่อน อ่า พี่ไปเช็คโจทย์มาแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ หกสิบห้า นะครับ เป็น หกสิบสอง นั่นเองนะครับ อ่ะ จาก หกสิบสอง ลดไป ห้าสิบสี่ นะครับ ลดไป ลดไปเท่าไหร่ครับ หกสิบสอง ลบ ห้าสิบสี่ ก็เอา หกสิบสอง เอาไปลบ ห้าสิบสี่ นั่นเองนะครับ สิบสอง ลบ สี่ เหลือ แปด นะครับ อ่ะ แสดงว่าลดไปเท่าไหร่ครับ ลดไป แปด นั่นเองนะครับ อ่ะ ดูจาก ห้าสิบสี่ ลดไปเหลือ สี่สิบหก แสดงว่าลดไปเท่าไหร่เหมือนกันครับ ลดไป แปด เหมือนกันนะครับ สี่สิบหก ลดไป แปด เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ สามสิบแปด อ่ะ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น สามสิบแปด จะลดก็ต้องลดไป แปด ด้วยเหมือนกัน ลดไป ลดไป แปด เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ สามสิบ นั่นเองนะครับ สัปดาห์ที่ ห้า ต่อไปสัปดาห์ที่ หก ครับ เหลือเท่าไหร่ครับ ลดไป แปด จาก สามสิบ ลดไป แปด เหลือ ยี่สิบสอง นั่นเองนะครับ สัปดาห์ที่ เจ็ด ครับ ลบไป แปด เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ สิบสี่ นั่นเองนะครับ แล้วสัปดาห์สุดท้ายครับ สิบสี่ ลดไป แปด เหลือเท่าไหร่ครับ สิบสี่ ลดไป แปด เหลือ หก นั่นเองนะครับ อ่า เสร็จแล้วโจทย์ถามว่านะครับ สัปดาห์ที่ แปด อ่า เราได้แล้วสัปดาห์ที่ แปด นะครับ จะมีจำนวนปลาหางนกยูงในอ่างของสมหญิงจะมีเพศผู้และเพศเมียนะครับ อย่างละกี่ตัว น้องก็ตอบเลยครับว่าเพศผู้ใช่ไหมครับ เพศผู้มีกี่ตัวครับ นี่เพศผู้มีตัวนี้นะครับ ห้าสิบสอง ตัวนั่นเองนะครับ ส่วนเพศเมียครับ เพศเมียมีกี่ตัวครับ หก ตัวนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ